ส่งงานครับ Honda Freed นะครับ ล้อสิบห้า ยางแก้มอ้วนนะฮะ อ่ะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ก็คันนี้มีเพิ่มล้างลิ้นแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับ อ่ะหัวเทียนเป็น เอ็น จี เค Ruthenium เอช เอ็กซ์ นะฮะ เป็นรุ่นใหม่กว่า Iridium Laser นะครับ Iridium Laser มันเป็นรุ่นเก่าตั้งแต่ปี สองพัน กว่านะครับ เอช เอ็กซ์ เพิ่งออกมาใหม่ได้ปี สอง ปีนะฮะ ไฟแรงกว่าอายุการใช้งานเยอะกว่านะฮะ อ่ะ ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะ อ่ะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ฟีดน้ำมัน อี ยี่สิบ หัวฉีดเดิม นะครับ มีปลายท่อใบดึงนะครับ เดี๋ยวรอพี่มอไซค์เขาไปสักครู่ นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เปิดแอร์ เกียร์ดี นะครับ ก็คันนี้มีปลายท่อ แต่ท่อมันอั้นนิดนึงลมมันไม่ค่อยออก นะฮะ โอเค ไป เป็นไง น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ โอ้ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยในที่นี้คือ ที่คีบท่อผมหลุด นะฮะ โอเค สักครู่ครับ หาย กระเด็นเลย ดีแล้วที่จูเสร็จแล้วนะฮะ มาวิ่งถ่ายคลิปกำลังจะส่งงาน โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda Freed นะฮะ ลองดูนะครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้าง อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ Honda Freed Jazz Jazz จี อี City จี เอ็ม สอง Civic เอส ดี Accord จี แปด สองจุดศูนย์ ซี แอล วี จี สาม สองจุดศูนย์ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ไม่ต้องไปใส่หัวฉีดยอดฮิตกันนะฮะ จูนอย่างเดียวพอนะครับ โอเค พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือ จะจัดโปร ห้าพัน ก็ได้นะครับ หลังจากจูนเสร็จแล้วนะครับ ก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ เปลี่ยนท่อทำไล่ข้างนู่นนี่นั่นมาจูนเก็บฟรีหมดนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะครับ หรือติดตั้งเทอร์โบมาใหม่นะฮะ ก็อยากจะจูนของเดิมนะฮะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะ ถ้าไกลๆหน่อยบัสรวมกันสักสามคันผมก็ไปแล้วครับนะครับ แล้วก็ <coughs> ค้นหาเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอแล้วนะครับ โอเค ส่งงานครับ อ่า Honda Freed จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ หัวฉีดเดิม ปลายท่อใบหนึ่ง ขอบคุณครับ